เดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อบูมนะคะ ปานี กาญจนวิสุทธิ์ค่ะ
พี่บูมรู้จักร้านเฟอร์นิเจอร์ของ Good Idea ได้ยังไงอะคะ
จากเพจ Facebook ค่ะ ทางเพจ Facebook คือพี่สาวอ่ะเขาสนใจจะดูตู้เสื้อผ้ากับชั้นวางทีวีอะค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ไปหาร้านทางเพจ Facebook มาร้านเนี้ยโอเค ก็ให้เข้าไปดู
ตอนพี่เข้าไปดูในเพจ Facebook ของเราพี่เห็นอะไรบ้างคะ
เห็นเหมือนทาง Good Idea เขามีสินค้าหลายอย่าง แล้วก็ที่ดูไว้จะเป็นตู้เสื้อผ้าทาง Good Idea เขาสามารถแบบปรับข้างในตู้เสื้อผ้าให้ตรงกับที่เราต้องการได้ค่ะ แล้วก็สีด้วยสีโอเค ตรงที่เราต้องการมีหลากหลายสีให้เราเลือก
ชุดตู้เสื้อผ้าแบบไหนที่แบบตอบโจทย์การใช้งานแบบผู้หญิงอย่างเรา
ถ้าตู้เสื้อผ้าที่เหมาะสมัยนี้เนาะ <laughs> จะต้องมีแบบที่วางอะไรของกระจุกกระจิกอะเยอะ เลือกที่มันแบบแบ่งโซนได้ พวกเครื่องประดับเราหรือว่ากระเป๋าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าไว้แค่เสื้อผ้าอย่างเดียว
ชอบซื้อเสื้อผ้า
ซื้อเสื้อผ้าไหมก็ซื้อค่ะ ค่อนข้างจะบ่อยด้วย
ตู้ใบเก่าค่ะที่เคยใช้อยู่กับใบใหม่ที่เห็นของเราแล้วค่ะมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตู้เสื้อผ้าใบเก่าก็เหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าทั่วไป เขาก็จะมีแค่แบบเปิดมา2บานมีตู้แล้วก็มีลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเก็บของอะไรได้น้อย แล้วเสื้อผ้าก็จะแบบอัดๆไป แต่อันที่ซื้อมากับ Good Idea เนี่ยบอกได้ว่าเราจะเอาลิ้นชักตรงไหน แล้วก็มีที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะ มีช่องเก็บได้เยอะ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้แยกเสื้อแยกกางเกงแขวนคนละที่ได้เลย
จุดที่ทำให้แบบตัดสินใจว่าจะต้องสั่งชุดตู้เสื้อผ้ารุ่นนี้ของ Good Idea แล้วค่ะ
ก็คืออันดับแรกก็คือเหมือนเราสนใจและดูจาก Facebook แล้วก็คือพี่ทัก inbox เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รับการบริการที่ดีอะค่ะ มีการตอบกลับก็โอเค แล้วก็มีการบริการติดตั้งถึงที่บ้านเลยสะดวกค่ะ
ทำไมถึงเลือกหน้าบานสีนี้
ตอนแรกอะดูอยู่หลายสีมาก แต่ก็คืออยากให้ห้องมันดูสว่างอะไรเงี้ยที่บอกสีขาวสวย
พี่บูมเห็นสินค้าตัวนี้ของเราอ่ะพี่บูมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบสวยดีเข้าดีหน้าบานสีขาว แต่ตัวข้างในเป็นสีไม้อะไรตรงตามที่แบบเราต้องการเลย
ฝากอะไรถึงคนที่เขากำลังหาตู้เสื้อผ้า
ถ้าใครอยากได้ตู้เสื้อผ้าที่แบบเก็บของได้เยอะ แล้วก็ปรับได้ตามที่เราต้องการนะคะ ก็สามารถดูได้ในเพจของ Good Idea ก็ได้ค่ะ มีแบบให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็สีอะค่ะ ให้เลือกหลายแบบ แล้วก็ขนาดก็เลือกได้เลยตามความกว้างของห้องเราที่เราจะใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ทางบริษัท Good Idea ก็ขอขอบคุณพี่บูมมากๆเลยนะคะที่มารีวิวสินค้าให้เรามากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ